ส่วนมรดกภายในมรดกคือธรรมะ ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนที่พระองค์เพิ่นตรัสไว้ได้ พระเถราจารย์หรือว่าพระสังฆา จารย์เจ้าทั้งหลายเพิ่นจำแนกแจกออกไว้หรือว่าเอามาเรียบเรียงลอยกองไว้เป็นหมวดเป็นหมู่ หลาย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์อันนั้นล่ะคือมรดกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ เอาไว้ให้กุลบุตร เอาไว้ให้พุทธบริษัท แต่เรียกว่ามรดกธรรม มรดกธรรมมันพระพุทธเจ้าเพิ่นเอามาจากไสเพิ่นว่า มรดกธรรมพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เอามาจากกาย จากวาจา และก็จากใจ เนี่ยพระองค์ตรัสธรรมะทุกข้อ ล้วนแล้วแต่อยู่ในอัตภาพร่างกายทั้งนั้น เกี่ยวเนื่องกับอัตภาพร่างกายทั้งนั้นเกี่ยวเนื่องกับการพัฒนาจิตพัฒนากาย บ่หนีไปจากนี้แม้ว่าสิลึกซึ้งสุขุมคัมภีรภาพปานใดก็ตามเรียกว่าพระอภิธรรมนะ ก็เว้าถึงเรื่องจิต เรื่องกาย บ่ได้หนีไปจากจิตกับกาย นะเพราะนั้นธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จังอยู่กับพวกเฮา คันสิว่า คันสิว่าเพิ่น มอบไว้ให้เพิ่นเอาไว้ใส่เอาไว้กับเฮา อ่าธรรมเราใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแล้ว พระองค์ตรัสเกี่ยวกับเรื่องกาย <coughs> เกี่ยวกับเรื่องใจ แล้วเฮาล่ะ เฮามีกายบ่แขนก็มีเป็นบ่ขาก็มี <laughs> หูก็มีตาก็มี นะอย่างเช่นอายตนะสิบสอง ที่พระพุทธเจ้าตรัส อายตนะสิบอายตนะหกไหม อายตนะหกนะ อายตนะหกพระพุทธเจ้าตรัส ไม่หยัง หู ตา จมูก ลิ้นหรือว่าปาก แล้วก็กายเห็นบ่ ใจเห็นบ่อายตนะอยู่กับเฮาเนี่ยเด้บ่ได้เว้าไปหม่องอื่นเด้ บ่ได้เว้าไปไกล เว้าเรื่อง หู อายตนะคือหู หูเอาไว้เฮ็ดหยัง บ่แม่นเอาไว้หินกัดเด้ <laughs> แม่นอยู่บ่พี่น้อง <laughs> จักหน่อยฝนตกมานี่โลกหน้าก็สิมีหินเด้เนาะ แต่ว่าไข่อยู่ดอกซุมื้อนี่คือสิบ่ได้หินกัดคือสมัยก่อน แม่นอยู่ไม่ไหว มีอยู่บ่หินสมัยนี้ มีคือเก่า มันบ่ทันเบิดบ่ แต่สมัยข่อยเป็นเด็กน้อยมันคือหลายแท้ อุ้มมัดก้าเนี่ยมันเศร้าๆนี่เอ้ยจ่ออยู่ท้องแขนนี่ เออ ขั้นหยาบหยาบมันมือลูบไปมันแดงใจไว้โยกหินมันกัดมันบ่กัดแต่แขนได้บัด มันกัดน้ำหูแม่นบ่ มักแท้ๆหูเฮานี่หินนี่ มันว่าจังได๋หินมันเว้าไว้ว่าจังได๋มาคนเนี่ยมันแสบว่าซั่น กินยามใดก็แซ่บว่าซั่นเห็นว่า คันบ่ฆ่าหูนี่กูสิมมเบิดโตเลยว่าซั่น <laughs> เห็นคุยใหญ่อยู่เด้ เนาะ อ่า บ่ได้เอาไว้หูบ่ได้มีไว้เหียนกัด แต่ว่ามีไว้เฮ็ดหยัง มีไว้ถ้าฟังเสียง นะมีไว้ถ้าฟังเสียง ฟังแล้วพระพุทธเจ้าเพิ่นให้เฮ็ดแนวใด นะเมื่อหูฟังเสียงอย่างเช่นพี่น้องฟังอยู่เดี๋ยวนี้นะ นะ ฟังอยู่เดี๋ยวนี้เสียงมันเกิดแล้วมันดับบ่พระองค์ให้พิจารณาเด้ บ่แม่นฟังซื่อๆฟังเสียงดีก็ให้พิจารณาฟังเสียงบ่ดีก็ให้พิจารณาเพิ่นเรียกว่าให้มีสติ เห็นบ่ให้มีสติ คันเขาย่องก็ให้มีสติแน่อย่าเสียมันลอยขึ้นสูงหลายมันตกมามันเจ็บ <laughs> แม่นอยู่บ่ไม่ใช่สีนวล <laughs> คันเขาย่องว่าซั่นโอ้ยพุ่นน่ะลอยขึ้นไปเลยหลังคาขึ้นไปพุ่นเออบาหาตกลงมามันก็เจ็บ นะเพราะฉะนั้นเวลาเขาย่องเวลาเขานี่ก็ให้มีสติอย่าให้มันลอยเออเพราะฉะนั้นว่าอย่าให้จิตใจมันฟูฟ่องขึ้นไปกับคำเยินยอของบุคคลอื่นเกินไป นะ บัดหานั้นนะมันเสียใจ นะมันจึงบ่ตกลงมาเจ็บเพิ่นว่าเวลาได้ยินก็ได้ยินหนอ คือพระเดชพระคุณหลวงตาสอนนี่นี่ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะเด้พี่น้องธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้น นะได้ยินให้มีสติ มีสติอยู่ไสมีสติอยู่หู เพียงแต่หูว่าเสียงที่เขา คำที่เขาพูด คำที่เขาเยินยอก็ดี คำที่เขาด่าก็ดี เขาด่าว่าจังมันขี้ไล่ หรือด่าจังสั่นด่าจังสี่ แต่ว่าบ้านเฮาก็ด่าเป็นแต่แซ่บแต่นัวอยู่ได้อเนาะ คนอีสานนี่ด่าแซ่บด่านัวเด้ ด่ามวน หาไล่ตับไล่ใส่ว่าซั่น <laughs> แล้วมันเอามาแต่ใส่ความด่าความปล่อยเนาะ แล้วฟังบางอย่างนึงก็เป็นตะหยักหัวอยู่เด้ <laughs> เนาะแห้งคุยแห้ง หบ อิหยังก็ว่าไป ด่ากันด่าบ่เป็นตะเกียดปานใดดอกกันฟังเบิ่งคักๆน่ะ แม่นบ่พ่อใหญ่ศรีนวล ด่าเป็นตะอยากหัวอยู่ในบ้านเฮาแต่ว่าคันความด่าบ้านเฮาเป็นตาแสบตานัวอีหลีด่ากัน แต่ว่าก็ฟังคักๆแล้วเป็นตะอยากหัว นะเพิ่นว่าด่ามวนเพิ่นว่าเนาะ เพราะนั้นเมื่อได้ยินคำดีหรือคำบ่ดี ก็ให้พินิจพิจารณาเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะใช้ ความพินิจพิจารณาว่าคำด่านั้นมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป มันบ่ได้อยู่ดนเลยพี่น้อง แต่สำคัญว่าขันขาดสติ หรือว่าเฮาบ่ได้พินิจพิจารณาบ่ได้ใคร่ครวญ แล้วเฮาก็เลย หลงทีบหลงแดนซะเด้ หลงทีบหลงแดนเขาด่าตั้งแต่มื้อสามอาทิตย์ก่อนพุ่น เมื่อผู้ใดหลงทีบหลงแดนบัดนี้บ่มีสติบ่มีสัมปชัญญะมันก็สิเก็บมาไว้ มันเข้าทางหูแหละมันแทนที่มีสติแล้วมันสิผ่านไปหรือว่ามันสิดับลงแล้วมันก็แล้ว อ่าบ่ให้มันเข้ามา เมื่อบ่มีสิ่งป้องกันหรือว่าบ่เข้าใจ ได้ยินคำย่องก็ดีได้ยินคำด่าก็ดี มันก็เลยเก็บปั๊บเอาซะเก็บเอาแล้วไปไว้ใส่เอาไปไว้ในใจ เมื่อมันผ่านเข้ามาทางหูมันก็ทะลวงลงไปถึงใจ ถ้าได้ยินคำไหนเขาด่า มันก็จะเสียดแทงอยู่ใจเรานั่นแหละ แม่นเนี่ยบอก เออเป็นเดือนกับบ่เศร้าเป็นบ่ บางเทื่อเป็นปี บางคนมันยังว่าผู้ขี้ไล่ผู้โง่มันยังว่า กูสิจื้อไว้จนฮอดมือกูตายว่าซั่นมึงด่ากูว่าซั่นเบ้ยแม่ มันเป็นเรื่องธรรมดาปานใดเด้เนาะ คิดฮอดความเขาด่ามายามใดเครียดยามนั้น อ่า คิดฮอดความเขาด่ามายามใดเครียดยามนั้น อ่าเครียดจนฮอดมือตายมันบ่เป็นเรื่องธรรมดาปานใดเด้แม่นบ่พี่น้อง อ่ามันสิทุกข์ส่ำใดแต่ขนาดชั่วขณะที่เขาด่านี่ มันเครียดว่าซั่นหน้ายังบูดเลยแม่นบ่ อ่าเขาด่าแล้วเครียดหน้าบูดบ่พี่น้อง หน้างอร่องท้องว่ามันเกี่ยวบุญตัวล่ะ <laughs> คันเจ้าฮอดมือตายเฮ็ดจังได๋บัดมันสิทุกข์ส่ำใดพี่น้องคิดเบิ่งเอา ขนาดว่าชั่วขณะหนึ่งๆที่ว่ามัน เขาด่าแล้วเครียดผ่านไปสองมื้อก็ยังเครียดสามมื้อก็ยังเครียดสี่มื้อก็ยังเครียดเดือนนึงก็ยังเครียดอยู่นี่ปีนึงก็ยังเครียดด้วยความเขาด่านี่อันนี้ด้วยความโง่เลยนี่มันเป็นความฉลาดเด้ อ่าบางคนมันสิว่ากูฉลาดกูสิจำไว้ กูสิจื้อไว้ คือพ่อย่ำไหนมาก็เครียดย่ำนั่น แทนที่ว่าเขาด่าแล้วก็สิเฝ้าเอาออกหรือว่าปิดประตูคือหูซะ ถ้ามันปิดบ่อยู่กับเฝ้าเอาออกจากใจซะ เออคุณเครื่องกับคุณเครื่องเนาะคุณเครื่องเนาะเครียดกับเครียดเนาะ เครียดเนาะเฝ้าล่างมันออกซะเลยนะฮู้ว่ามันบ่ดีอยู่แต่ว่าบ่อยากเอาออกเด้เอาไว้หั่นละให้มันทุกข์ ให้มันทุกข์ ทุกข์มันยังบ่พอ เมื่อทุกข์บ่พอหรือว่าบ่เข้าใจทุกข์ มันก็เลยเป็นทุกข์ลำไป นะธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ ตรัสไว้เพื่อหยังตรัสไว้เพื่อให้พุทธบริษัทคือจังพวกเฮานี่แหละ ผู้มี หรือว่าผู้เป็นศาสนาทายาทเอาไปพินิจพิจารณา เมื่อเอาไปพินิจพิจารณาแล้วมันสิเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วก็จะได้ริมรส ของธรรมะ เพราะความเข้าใจธรรมะศึกษาธรรมะแล้วเข้าใจธรรมะ เมื่อมีลูกมีหลานมาบวช เฮาก็โอกาสเฮาสิมันได้มายินได้ฟังหรือว่าได้เข้ามาศึกษาธรรมะ เมื่อได้ศึกษาธรรมะเราก็จะได้รู้ธรรมะ เอาไปเฮ็ดหยังล่ะธรรมะ เอาไปก้อยบ่คือไข่มดแดงนี่ <laughs> เนี่ยเอาไปก้อยกินคือกระป๋อม <laughs> เอาไปลาบบ่ เอาไปขั่วบ่ มันคือสิได้กินมันสิว่า ธรรมะเอาไว้ชโลมจิตหรือเอาไว้รักษาจิต จิตมันอาศัยกายอยู่ แต่ถ้าไม่มีธรรมะมันจะหลง มันจะหลงทาง เมื่อมันหลงทาง มันก็ว่าหูกูแม่นบ่ตามันกับกูว่ากาตากูได้แม่นบ่ อ่า คันว่าดัง หรือจมูกนี่มันก็ตูว่าดังมันเด้ ด้วยความยึดมั่นถือมั่น แขนขามันก็ว่าแขนกูขากูเห็นบ่เบิดตนเบิดโตนี่มันของกูเบิด แม่นบ่ อย่ามาเฮ็ดกูเด้ มันว่า <laughs> เพราะหยังเพราะความหลง เพราะความบ่เข้าใจ จริงๆแล้วอัตภาพร่างกายไม่ใช่ของเราพี่น้อง บ่เป็นของเฮาจักคน แต่ว่าเฮามาอาศัยมันอยู่ในโลกนี่ซื่อๆมาอาศัยมันถ้าบ่มีกาย บ่มีร่างกาย มันก็บ่สามารถที่อยู่ได้ นี่ เห็นบ่คนตาย คนตายเพราะหยังเพราะร่างกายมันเสื่อมสภาพมันผุมันพังจน ใช้งานไม่ได้ ส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันเสื่อมมันสภาพ ที่มันเป็นส่วนที่สำคัญมันเสื่อมสภาพโดยเฉพาะหัวใจ หรืออวัยวะภายในที่มันเสื่อมสภาพไม่สามารถใช้งานได้ใจมันบ่อยู่เด้ มันก็ถิ่มหนี ไปหาเอาร่างกายใหม่ นะ ไปสร้างเอาใหม่ นะเพราะฉะนั้นเฮามาอาศัยโลกนี้อยู่มาอาศัยกายที่มีอยู่ในโลกนี้อยู่ เพื่อ ได้ศึกษาทำความเข้าใจแล้วเพื่อบ่ให้หลง ก็อาศัยร่างกายนี่แหละ